เคสเนี้ยเป็นเคสที่ยากมากเลยที่ไม่มีใครคิดเลยว่าเขาจะสามารถทำวีซ่านักเรียนแล้วก็ผ่านแล้วแล้วเขาอ่ะก็ไปปรึกษาเอเจนซี่หลายบริษัทมากเลย แล้วทุกๆบริษัทที่เขาไปปรึกษาเนี่ยเขาบอกว่าเคสนี้ยากยังไงทำไปก็ไม่ผ่านพี่เขาอายุหกสิบทำวีซ่านักเรียน ผ่านได้สามปีนะ สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาเจอกับโยซี่กับช่องที่นี่ออสเตรเลียนะคะ ก็วันนี้ตั้งใจจะมาแบ่งปันความ หวังดีกว่าเนาะเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า คือตอนนี้โยซี่ก็รู้ว่าทุกๆคนกำลังใจจดจ่อรอวีซ่าเกษตรอาเซียนใช่ไหมที่จะมาทำงานที่ออสเตรเลีย งานฟาร์มอย่างเต็มรูปแบบถูกกฎหมายนะนะคะ ทุกคนรอใจจดใจจ่อรออยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะบอกว่า เรายังไม่สามารถที่รู้อะไรได้เลยว่ามันจะเป็นยังไง จนกว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด หลัง ยี่สิบเอ็ด กันยา ที่ทางรัฐบาลเขาบอกว่าจะออกมาประกาศว่าจะยังไงต่อไป แต่ตอนนี้วีซ่าตัวนี้ยังเป็นวีซ่าทิปนะคะ ฉะนั้น ใครก็ตามที่บอกว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าตัวนี้ มันก็เป็นข้อมูลเท็จอยู่ดีที่แบบว่า แต่งเรื่องขึ้นมาให้มันเกินจริง ชวนเชื่อให้คุณไปเอาเงินไปมัดจำให้เขาอย่างเงี้ยบอกว่าคิวมันจะเต็มซะก่อนนะ รีบๆมันมัดจำนะมีที่จำกัดนู่นนั่นนี่ โอ้ยโกหกบอกไปตั้งหลายรอบแล้วว่า อย่าไปเชื่อใจเย็นๆอย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่งวู่วาม เพราะว่าเขายังไม่ได้กำหนดคุณสมบัติอะไรเลย แล้วไปมัดจำเขาเรียบร้อย แล้วพอเขาประกาศออกมากำหนดคุณสมบัตินู่นนั่นนี่ แล้วคุณก็ไม่ได้ตรงตามคุณสมบัติตามนั้น แล้วคุณคิดหรือว่าเอเจนซี่เขาจะคืนเงินให้คุณ มันก็ไม่ใช่ ฉะนั้นอ่ะ รอให้มันมีอะไรที่มันชัดเจนเป็นรูปธรรม แล้วคุณจะทำตอนนั้นก็ยังไม่สายเกินไป เพราะว่าวีซ่าพวกเนี้ยเวลาเขาออกมาแล้วอ่ะเขาให้เวลาคุณในการเตรียมตัวแน่นอน ไม่ใช่ออกมาปุบปับปุบปับทำเรื่องมาเลย มันไม่ใช่นะ ตอนนี้มันเข้มงวดมาก มันละเอียด มันต้องเงื่อนไขมันต้องแบบพิเศษมากๆ เพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยล็อกดาวน์มันไม่เปิดประเทศภายในปีนี้แน่นอน แล้วก็ เชื้อโควิดมันยังแพร่ระบาดเลยทุกวันนี้มันแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ ฉะนั้นอ่ะโอกาสที่เขาจะพิจารณาประเทศไทยเนี่ยมันก็น่าจะมีน้อยกว่าที่เขาจะไปพิจารณาประเทศอื่นนะ เพราะประเทศไทยโควิดก็ล้มเหลว แล้วก็วัคซีนก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับในสากลโลกนะ ฉะนั้นอ่ะเราทำใจดีๆไว้ก่อน เราพับโครงการนี้ไว้ก่อนดีไหม แล้วเรามามีความหวังกับ วีซ่าตัวอื่นดีไหม ซึ่งวีซ่าเกษตรอาเซียนนี่ยังเป็นอะไรที่ลมๆแล้งๆอยู่นะ แต่เรามาดูวีซ่าที่มันมีตัวตน แล้ววีซ่าที่สามารถทำให้คุณ มาเหยียบออสเตรเลียได้อะ ซึ่งมันไม่ได้มีแค่วีซ่าเกษตรไง คุณอย่ามองข้ามวีซ่าที่ทำให้คุณมีสิทธิ์มาที่นี่สิ นั่นก็คือวีซ่านักเรียนกับวีซ่า
Okay.
work and holiday ซึ่งคนไทยในประเทศออสเตรเลียเนี่ยอยู่กันด้วยสองวีซ่าเนี่ยเยอะที่สุด วีซ่าตัวอื่นๆเนี่ยแบบ partner วีซ่าวีซ่าสปอนเซอร์เนี่ยแบบมีน้อยมากแล้วเป็นวีซ่าที่ขอยากมาก เราไม่ต้องไปหวังหรอกพวกเนี้ยเราหวังที่วีซ่านักเรียนกับวีซ่า work and holiday เนี่ยแหละสองวีซ่าเนี่ยมันมีโอกาสมาก แนวโน้มที่คุณจะได้มาออสเตรเลียนี่มีสูงมากกว่าวีซ่าตัวอื่นๆนะคะ โอเค เราก็มาดู work and holiday เนี่ย ใครมีสิทธิ์เบื้องต้นเลยนะ อายุ สิบแปด ปีถึง สามสิบ ปีบริบูรณ์ จบปริญญาตรี มีข้อสอบ ไอ เอลท์ นะ แล้วก็คุณก็ต้องรู้ภาษาอังกฤษระดับหนึ่งระดับดีแหละ แล้วคุณก็ต้องไปสอบแข่งขันเอาโควต้ามาให้ได้จากคนเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคน อันนี้นะคะ คุณสมบัติคุณมีไหม คุณอยากจะทำไหม ถ้าคุณอยากจะทำก็รีบหาเอเจนซี่ปรึกษาซะ ถ้าคุณทำเองไม่ได้นะ ก็ต้องให้ เอเจนซี่เขาช่วยแหละ สองวีซ่านักเรียนนะ วีซ่านักเรียนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ไม่ระบุละถึงอายุเท่าไหร่ จะมาบอกว่ามีเคสเคสหนึ่งนะคะ ที่ เอ่อ เคสเนี่ยเป็นเคสที่ยากมากเลย ที่ไม่มีใครคิดเลยว่าเขาจะสามารถทำวีซ่านักเรียน แล้วก็ผ่าน แล้วก็ได้ สาม ปีด้วยนะวีซ่านักเรียน พี่เขาอะอายุ สามสิบ ปี เออ พี่เขาอะอายุ หกสิบ ปีแล้วนะ อายุ หกสิบ ปีแล้ว แล้วเขาอะก็ไปปรึกษาเอเจนซี่หลายบริษัทมากเลย แล้วทุกๆบริษัทที่เขาไปปรึกษาเนี่ยเขาบอกว่าเคสนี้ยากยังไงทำไปก็ไม่ผ่าน ก็แนะนำว่าไม่ต้องทำไม่ต้องทำไม่ต้องทำ จนไปเจอเอเจนซี่บริษัทหนึ่ง เขาบอกว่าเคสนี้เขาจะรับทำ เขามีความมั่นใจว่าสามารถทำเคสนี้ผ่านได้ แล้วพี่เขาก็ตัดสินใจทำกับเอเจนซี่นี้ สรุปแล้วเป็นไง พี่เขาอายุ หกสิบ ทำวีซ่านักเรียน ผ่านได้ สาม ปีนะ แล้วเขาก็มาอยู่บ้านมาแชร์บ้านกับโยซี่นะ เราก็เลยได้คุยกันก็เลยรู้ข้อมูลนะ ตอนเนี้ยพี่เขายังอยู่ที่ออสเตรเลียนะ อันนี้ผ่านมา สี่ห้า ปีแล้วนะ เออ แล้วเขาก็ต่อวีซ่าเนาะ หมดวีซ่าก็ต่อต่อเขาก็ยังอยู่ได้นะ โยซี่ถึงบอกไงว่า อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ แต่ว่าโอกาสแล้วก็ความหวังของคุณน่ะสำคัญที่สุด ว่าคุณต้องหวังแล้วคุณก็ต้องลองดูนะ อย่าเพิ่งท้อแท้ ฉะนั้นเรามาดูก่อนว่าสิ่งแรกที่คุณจะทำในการที่เตรียมตัวยังไงที่จะยื่นวีซ่ามาออสเตรเลียหนึ่งเลยนะ คุณก็ต้อง แน่นอนอะต้องหาเอเจนซี่ปรึกษาละยังไงเราก็ทำเองไม่ได้หรอกอืม การหาเอเจนซี่ปรึกษาเนี่ยจะแนะนำว่าให้ปรึกษาหลายหลายบริษัท อย่าปรึกษาแค่บริษัทเดียว สองบริษัท สามบริษัท เพราะว่าเคสแต่ละเคสกรณีของแต่ละคนแต่ละคนประวัติของแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันไปหมดเลย เอเจนซี่บางคนอ่ะยังไม่เคยทำเคสแบบนี้ ประสบการณ์เขาอาจจะไม่มีเคสแบบนี้ เขาก็อาจจะไม่กล้ารับทำเพราะเขากลัวว่าทำแล้วยังไงก็ไม่ผ่าน แต่ลองไปปรึกษาอีกบริษัทหนึ่งเขาบอกว่าโอ้ยเคสเนี้ยเราเคยทำแล้ว โอกาสของคุณอ่ะมีแน่นอน โอเค คุณก็จะได้ choice เยอะมากเลยในการที่ปรึกษาบริษัทหลายๆบริษัทนะ เออ ฉะนั้นอ่ะประสบการณ์ของเอเจนต์เนี่ยประสบการณ์ ความฉลาดหลักแหลม เนี่ยไหวพริบของเอเจนซี่นี่สำคัญมากๆในการยื่นวีซ่าให้คุณนะ ยูซี่ถึงบอกไว้ว่าสิ่งแรกเนี่ยที่คุณอยากจะมาออสเตรเลียเนี่ยแล้วคุณต้องทำก็คือหาเอเจนซี่ปรึกษาไว้ซะ มีเวลาก็ปรึกษาแม่งไปเลยสิบบริษัทสิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบบริษัทแม่งปรึกษาให้หมดเลยแล้วคุณก็ลองมาดูซิว่าบริษัทไหนมีความ คลิกกับคุณให้คำแนะนำคุณได้ดีมากเลยคุณรู้สึกว่าคุณมีหวังกับบริษัทเนี้ยบริษัทเนี้ยเขาบอกว่าเขาเคยทำเคสนี้เคสนี้เขามีประสบการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้คุณก็มีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะเลือกทำกับบริษัทนั้นนะ ที่เหลือคุณก็ทำตามเอเจนซี่แหละเอเจนซี่เขาก็จะแนะนำคุณนั่นแหละว่าให้คุณทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ basic เลยอ่ะที่โยซี่ก็สามารถแนะนำได้ก็คือสิ่งที่คุณต้องเตรียมก็คือแน่นอนล่ะ คุณต้องมีประวัติการทำงานที่น่าเชื่อถือนะ มีธุรกิจส่วนตัวค้าขายประวัติที่ทำงานแบบดีๆมีเงินเดือนหมุนเวียนมีเงินหมุนเวียนในบัญชีเงิน statement ไม่ไม่ไม่ ไม่ขาดก็คือมีต่อเนื่องในระยะเวลาสามถึง หกเดือนอย่างนี้นะจริงๆอ่ะเขาบอกว่าปีนี้วีซ่านักเรียนไม่จำเป็นต้องยื่น statement นะแต่โยซี่แนะนำว่าทำ statement ไว้อะปลอดภัยที่สุดเพราะว่า immigration บางคนอ่ะเขาเรียกดูนะคะบางคนถ้าไม่เรียกดูก็โชคดีไปแต่ในกรณีที่เขาเรียกดูคุณก็มีโชว์คุณก็คุณก็ปลอดภัยนะ โอกาสของคุณก็จะสูงกว่าใช่ไหม แล้วก็ก็เตรียมตัวทำพาสปอร์ตนะเตรียมตัว ขับรถเป็นไหมถ้าขับรถเป็นก็จะดีถ้าขับรถไม่เป็นก็ไปฝึกขับรถซะมาที่นี่ต่อให้ทำงานฟาร์มทำ clean ทำร้านร้านอาหารทำงานแล้วก็ตามอ่ะถ้าขับรถเป็นมีใบขับขี่เนี่ยมันก็จะดีไม่ใช่น้อยคือเป็นประโยชน์กับเรามากใบขับขี่เนี่ยคือคุณใช้สากลได้นะแต่ว่าแค่ชั่วคราวคุณมาถึงที่นี่คุณต้องมาสอบใบขับขี่ของประเทศออสเตรเลียนะแต่ละรัฐแต่ละรัฐนะคะอืมแล้วก็อะไรอ่ะสิ่งที่คุณต้องเตรียมถ้าเป็นไปได้ก็เตรียมภาษาแต่ก็ไม่ได้จำเป็นไม่ได้เป็นตัวแปรในการขอยื่นวีซ่านะแต่ถ้าคุณรู้ภาษาอังกฤษมาสักนิดสักหน่อยก็จะดีไม่ใช่น้อยมันก็ดีกับคุณอ่ะนะอืม อันนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆที่โยซี่อยากจะแนะนำแล้วก็ไม่อยากให้คุณท้อแท้เนาะอยากให้คุณมีหวังเนาะแล้วก็รู้ว่าคุณจะไป คุณต้องรู้ว่าจับจุดตัวเองให้ได้ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ คุณจะไปทางไหนอ่ะ ซึ่งถ้าคุณแบบ ไม่ปรึกษาเอเจนต์อ่ะ คุณก็จะเหมือนแบบ ดำน้ำอ่ะ คุณ ไม่รู้ทิศทางอ่ะ ฉะนั้นโยซี่ถึงแนะนำเอเจนซี่ไปไง แล้วให้คุณไปปรึกษาซะว่า เอเจนซี่เขาแนะนำคุณยังไงก็ทำตาม แต่จะบอกว่ายังไงก็ตามภายในปีนี้เอเจนซี่เขาก็จะบอกว่ายังทำวีซ่าให้คุณไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่เปิดประเทศ ยังไม่รู้ว่าทำไปก็ยังไม่รู้ว่าจะได้บินเมื่อไหร่ นะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆที่โยซี่ให้คุณได้นะคะ ยังไงก็ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ